สวัสดีครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการวัดคุณภาพของหน้าจอนะครับ อัตราการ refresh หน้าจอนะครับ อันนี้คือการวัดคุณภาพข้อแรกนะครับ เวลาจะดูจอดูตรงไหนนะครับ ดูอัตรา refresh หน้าจอนะครับ อัตรา refresh หน้าจอนะครับ ก็หมายถึงการที่หน้าจอนะครับ สามารถแสดงภาพนิ่งได้กี่ภาพใน 1 วินาที นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจอ CRT นะครับ ก็จะได้ 60 เฮิรตซ์ 75 เฮิรตซ์ อะไรเงี้ยนะครับ ก็หมายความว่า ใน 1 วินาทีเนี่ยมันกระพริบ 60 ครั้ง นะครับ ในเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเดิมทีเนี่ยนะครับ หน้าจอคอมพิวเตอร์และก็โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็มาตรฐานเลยนะ จะอยู่ที่ 60 นะครับ มาตรฐานอยู่ 60 นะครับ แต่ว่า CRT จอนูนนะ จอนูนคือจอแบบนี้นะ ที่มันนูนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงสว่างจะออกทางนี้นะ วาดไปวาดมาเหมือนไฟฉายนะครับ <laughs> พอแสงสว่างออกทางนี้นะมันหมายความว่าไอ้จอนูนแบบนี้นะครับ มันจะ มีความสามารถที่ 60 เฮิรตซ์เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็จะมี 75 มี 85 นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่จอนูนไม่ได้รับความนิยมก็ จะเป็นจอแบนนะครับ จอแบนก็คือจอ LCD หรือ LED นะครับ ก็จะมีอัตราการ refresh หน้าจอ โดยเฉลี่ยที่ 60 เฮิรตซ์เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะซื้อราคาที่แพงกว่านี้นะครับ ถ้าราคาแพงๆ ก็จะมีอัตราการ refresh ที่เรียกว่ามากกว่า 60 เฮิรตซ์นะครับ ก็เอาง่ายๆ คือยิ่งอัตราการ refresh มันเยอะนะครับ มันก็จะยิ่งแพงนั่นเอง นะครับ ตอนนี้นะครับมาถึง 120 แล้วนะ อันนี้คือ อัตราการ refresh หน้าจอ นั่นหมายความว่าใน 1 วินาทีเนี่ยมันสามารถกระพริบได้ถึงทั้งหมด 120 ครั้งนะครับ ใน 1 วินะ ไม่ได้ 1 นาทีนะครับ ดังนั้นเวลาการชมวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยสามารถที่จะดูได้ราบรื่น smooth ขึ้น เวลาเล่นเกมก็จะได้ smooth ขึ้น นะครับ อันนี้เป็นอัตราการ refresh หน้าจอนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ในโทรศัพท์มือถือหรือในจอทั่วไปนะครับ เมื่ออัตราการ refresh สูงนะครับ ภาพก็จะเนียนลื่นไหล นะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การตอบสนองความสัมผัสเนี่ยก็จะดีนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของ Touch Sensitive นะครับ Touch Sensitive ก็ ส่วนใหญ่ Touch Sensitive เนี่ยจะมีค่าครึ่งหนึ่งของอัตราการ refresh หน้าจอส่วนใหญ่นะ สมมุติว่า Touch Sensitive Touch Sensitive คืออะไร Touch Sensitive ก็คือ การที่เราสัมผัสหน้าจอนะครับ มันสัมผัสได้ ก็คือมันสามารถเปลี่ยน รับค่าการสัมผัสนะ ขออภัยนะ มันจะรับค่าการสัมผัสใน 1 วินาทีเนี่ย มันจะรับได้ เท่านั้นเท่านั้น สมมุติว่าหน้าจอ มี 240 เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็อัตราการสัมผัสเนี่ยนะ 120 นะครับ มันจะเป็นครึ่งๆของกันและกัน นะครับ อันนี้อัตราการรับนะครับ touch sensitive นะครับ อันนี้อัตราการกระพริบ มันจะสัมพันธ์กันเป็นคู่ขนานกันแบบนี้ นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ยิ่งอัตราการทัชดีนะครับ มันก็จะส่งผลให้ อัตราการ refresh rate นะครับ หรืออัตราการกระพริบดีนะครับ มันจะสัมพันธ์กันไป ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อจอนะ แต่ผมเน้นย้ำนะ เราอยากจะซื้อจอดีๆนะครับ ก็ดูอัตราการ refresh rate เนาะ ดูให้ดี นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะไม่ใช้อะไรมากนะครับ ก็เอาครึ่งๆกลางๆก็พอนะครับ เอาปานกลางไม่ต้องดีมาก นะ คำนึงถึงความคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปอันที่2นะครับ อัตราส่วนของจอภาพนะ อัตราส่วนจอภาพนะ ปัจจุบันนะครับ ความละเอียดของจอภาพ Full HD นะครับ ก็คือความละเอียดมาตรฐานนะครับ มาตรฐานนะ โดยเฉพาะสำหรับ Blu-ray แล้วก็โทรทัศน์ดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานนะ มาตรฐานก็คือ 1080 1080 คือเลขไหนเลขหลังนะ เลขหลังนะครับ เลขหลัง นี่ เลขนี้ เห็นไหม อาจจะเป็นเลขหลัง ลักษณะนี้นะ เนี่ย อันนี้คือสัดส่วนของขนาดภาพต่างๆ เอามาเปรียบเทียบกัน นะครับ ก็คือมันจะมีค่ามากกว่ากัน 2 เท่าไปตลอดเลย นะครับ ปัจจุบันคือ 1080 นี่คือมาตรฐานนะครับ เราเรียกว่า 1080p นะครับ ดูค่าหลัง นี่ 8K นะ 8K ประกอบด้วย 4K นะ 4K ก็จะจอขาวด้วยนะ 4K 4K ก็ประกอบไปด้วยอะไรครับ 2K นะครับ 1080p นี่คือ 2K นะครับ เห็นไหม อันนี้คืออัตราส่วนของมันนะครับ ดูได้จากชีตหน้าที่อะไรเนี่ย <laughs> หน้าที่ 42 นะครับ อันนี้สามารถไปดูได้นะ ความละเอียดภาพนะครับ ความละเอียดภาพ วันนี้ผมมานั่งที่ ใกล้ถนนนิดนึงนะครับ ก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรนะ ธรรมชาติดีเนาะอาจารย์เนาะนะครับ ความละเอียดภาพ 720p นะครับ ก็คือ 1280 คูณ 720 พิกเซลนะครับ มีพิกเซลทั้งหมดประมาณ 1 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ ความละเอียด Full HD นะ HD ธรรมดาคือ 720 ถ้า Full HD ก็คือ 1080 นะครับ ก็คือ 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะครับ มีพิกเซลประมาณ 2 ล้านพิกเซล มันก็คือ 2K นั่นเองนะครับ อันนี้ 1K นะครับ 1K เห็นไหมนะครับ แล้วก็ Ultra HD นะครับ ความละเอียดของภาพ 4K นะครับ 2160 สังเกตว่ามันจะเป็น 2 เท่านะ เห็นไหม มันจะเป็น 2 เท่า 4K เนี่ยนะ ความละเอียดของภาพนะครับ ก็จะมี 8 ล้านพิกเซลนะครับ ยิ่งมีพิกเซลมากเท่าไหร่นะครับ ก็ภาพก็จะยิ่งมีความคมชัดนะครับดูรายละเอียดกันแล้วกันนะครับ นี่ตารางเปรียบเทียบความละเอียดหน้าจอนะครับ Resolution Comparison Chart เนี่ยความละเอียดเป็นหน่วยพิกเซลนะครับ อันนี้ผมจะคลุมดำไว้นะครับ จะทำตัวหนาเนี่ยนะแต่ผมจะทำตัวหนาไว้ในที่สำคัญนะครับ นี่เห็นไหม 720 นะครับ ก็จะเป็น 1 ล้านพิกเซลนะ 900,000 กว่าก็คือ 1 ล้านนั่นแหละนะ 1 ล้านพิกเซลนะครับ 1080 นี่ 2 ล้านนะครับ 4K นี่ 8 ล้านนะครับ 128 นะครับ จากนั้นมี 4K มี 8K นะ 8K 33 ล้านนะครับ แล้วก็ 16K นะครับ 132 ล้านพิกเซลนะครับจำนวนพิกเซลเนี่ยนะ มันมโหฬารมากนะครับ อันนี้คืออัตราส่วนของหน้าจอที่สำคัญนะครับ ไอ้พวก 5K 6K เนี่ยยังไม่สำคัญนะ นี่มันมีสำคัญคือ 1K 2K 4K แล้วก็ 8K นะครับ ที่เขาเรียกนะ ดูที่เขาเรียกนะครับ UHD อันนู้นอันนี้อันนั้น FHD นะครับ HD นะครับ ก็คือ 1720 นะครับ HD นี่คือ 720 1080 นี่คือ Full HD นะครับ เรานี่คือชื่อเรียกของมันนะครับ Ultra HD หรือ UHD นะ 4K นะครับ อันนี้ก็เป็น Ultra HD เหมือนกัน 8K นะครับ ชื่อเรียกของมันคือ HD ใช่ไหม HD Full HD แล้วก็ UHD นะครับ ดูนี่ย่อจาก Ultra HD นะครับ ดู HD อยู่นี่นะครับ Full HD อยู่นี่เป็น 2K นะครับ ส่วน 8K นี่เป็น Ultra HD ดังนั้นนะครับ ก็จะเรียงลำดับเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เนาะ UHD มี 2 อย่างก็คือมี 8K กับ 16K นะครับ นี่คือความละเอียดของหน้าจอนะครับ เรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยมันคุยกันยาวนะครับ เพราะมันมีเยอะนะฮาร์ดแวร์มันยากนะครับ นะเรามาคุยกันเรื่องของเครื่องพิมพ์ดีกว่านะครับ หลังจากจบเรื่องฮาร์ดแวร์ใน part ของหน้าจอนะครับเอาซะงงเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการจำเนี่ยต้องเยอะนิดนึงนะครับ ต้องใช้ความจำความเข้าใจนะครับ เพ่งมันสักนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจไปตลอด นะครับวันนี้มาดูเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่แสดงผลลัพธ์ในรูปของข้อมูล รายงานรูปภาพออกมาเป็น hard copy นะครับ เดี๋ยวนี้ปรินเตอร์นะ มีทั้งปรินเตอร์ลงกระดาษนะ และที่ไฮไลท์ที่สำคัญคือมีปรินเตอร์ 3D 3D คืออะไร ปรินเตอร์ 3D นะครับ ก็คือสามารถพิมพ์วัตถุออกมาได้นะครับ เครื่องพิมพ์อย่างที่ผมบอกนะครับ มันอาจจะเรียกว่า หน่วยแสดงผลแบบถาวรหรือเป็นของ hard copy นะครับ hard copy ปัจจุบันนี้เครื่องพิมพ์มีเยอะมากนะ มีหลายชนิดนะครับ อันแรกก็คือเครื่องพิมพ์แบบ inkjet นะ แบบฉีดหมึกนะครับ inkjet ฉีดหมึกนะครับ เครื่องพิมพ์นี้นะครับ นิยมใช้ในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับ ราคาถูกนะครับ พ่นหมึกเล็กๆ ให้ไปติดกับกระดาษนะครับ นี่คือหลักการทำงานนะครับ เป็นแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็พังง่ายด้วย <laughs> หัวตันบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีปัญหาตรงนี้ ไอ้ที่เขาติดแท้งกันนะเราเรียกว่า inkjet นะ inkjet ที่ติดแท้งไม่ติดแท้งนะครับ inkjet เนี่ยมันจะไม่ดีอย่างหนึ่งเวลามันโดนน้ำมันจะละลาย นะครับ โดนน้ำมันจะละลายไป นะ ละลายได้ นะครับ ต้องใช้หมึกกันน้ำถึงจะไม่ละลายนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว กระดาษเราไม่ให้มันโดนน้ำอยู่แล้วนะ ใช่ไหมนะครับ เราการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็สามารถใช้แบบฉีดหมึกได้นะครับ ไม่ต้องใช้แบบดีมากนะครับ ถ้าเกิดเรามีงบประมาณจำกัด นะครับ อัตราความเร็วในการพิมพ์ก็จะน้อยกว่าเลเซอร์นะครับ แต่อยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำเป็นองค์กรธุรกิจเนี่ยมันจะช้า แต่ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลใช้เถอะนะ inkjet ใช้ได้ นะครับ ต่อไปแบบเลเซอร์นะครับ แบบเลเซอร์ หรือแบบ laser printer นะครับ ทำงานคล้ายๆกับเครื่องถ่ายเอกสารเลยนะครับ ใช้แสงเลเซอร์สร้างประจุไฟฟ้า ลงประจุไฟฟ้าบวกบนแผ่นกระดาษ ที่เคลื่อนผ่านผงหมึกที่มีประจุลบนะครับ มันก็จะถูกดูดออกมาเป็นรูปของตัวหนังสือเป็นรูปของรูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีลูกกลิ้งร้อนๆนะครับ ช่วยให้หมึกที่โดนดูดมาตะเกียเนี่ย นะครับ ติดบนกระดาษนะครับ เครื่องพิมพ์เลเซอร์เนี่ยจะมีความละเอียดโอเค มีความเร็วสูงในการพิมพ์ นะครับ แต่ว่า มันแพง นะครับ ราคามันแพง <laughs> ราคาแพงกว่า inkjet แน่นอน แต่ว่าราคาแพงนั้นก็แลกมาด้วยต้นทุนในการพิมพ์เฉลี่ยต่อแผ่นถูกกว่าแบบ inkjet นะครับ มันก็จะเหมาะกับงานพิมพ์ที่มีปริมาณมากๆนะ เป็นออฟฟิศนะครับ เป็นห้องธุรการเนี่ยควรจะใช้แบบ inkjet เอ้ย ควรจะใช้แบบเลเซอร์นะครับ มันเหมาะกับงานปริมาณมากนะครับ เช่นอะไรครับ ร้านถ่ายเอกสาร สำนักงาน สถานศึกษา นะ อันนี้เป็นแบบเลเซอร์นะครับ กระดาษเข้าไปใช่ไหม กระดาษเข้าไปนะครับ อันนี้กระดาษเข้าไป เป็นกระดาษนะ เนี่ย มันก็จะสร้างประจุนะ สร้างประจุบวกลงบนกระดาษนะครับ ประจุบวกลงบนกระดาษนะครับ เคลื่อนที่ผ่านผงหมึกนะ หมึกก็จะติด หมึกเป็นประจุลบนะ มันก็จะติดตามอะไรอะ ตามประจุบวกที่มันได้สร้างขึ้นมานะครับ หมึกเป็นประจุลบนะ แล้วก็สร้างประจุไฟฟ้าบวกลงบนกระดาษนะครับ พอทีนี้กระดาษมันเคลื่อนผ่านหมึกนะครับ กระดาษมันเคลื่อนผ่านหมึกนะครับ หมึกก็จะติดนะครับ พอหมึกติดแล้วนะครับ ก็จะมีลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งร้อนนะครับ ลูกกลิ้งร้อน ก็จะกลิ้งนะครับ หมึกก็จะติดลงบนกระดาษอย่างถาวรนะครับ โดนน้ำได้นะ ไม่ละลายนะครับ หมายความว่าหมึกไม่ละลายนะ แต่กระดาษอาจจะละลายได้ <laughs> นี่คือเลเซอร์นะครับ ต่อไป dot matrix นะ dot matrix เนี่ย เป็นเครื่องพิมพ์ที่น่ารำคาญที่สุด <laughs> พิมพ์มันจะดังเงียบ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 อะไรเงี้ยนะ น่ารำคาญมาก แต่คุณประโยชน์มันมีเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ dot matrix printer นะครับ dot matrix เนี่ยนะครับ จะใช้การทิ่มจุดอาจารย์ เหมือนปั๊มจุดลงบนกระดาษนะครับ สร้างจุดลงบนกระดาษโดยตรงนะครับ หัวพิมพ์ของเครื่องพิมพ์มีลักษณะเป็นพินนะ เป็นหัวเข็มนะครับ เมื่อต้องการพิมพ์สิ่งใดลงบนกระดาษ หัวเข็มที่อยู่ในตำแหน่งที่ประกอบกันเป็นข้อมูลดังกล่าวจะยื่นออกมาเหนือหัวเข็มอื่น ไปกระแทกกับผ้าหมึกนะ มันมีผ้าหมึกนะ อันนี้เป็นผ้าหมึกนะครับ อันนี้หัวเข็มนะครับ มันจะทำเป็นรูปต่างๆ มันจะทำเป็นรูปกอไก่ สมมติว่ามันจะพิมพ์กอไก่ไปเนี่ยนะ มันจะทำเป็นรูปกอไก่นะครับ แล้วมันก็กระแทกลงไป กระแทกลงไป มันก็จะทำให้ตรงนี้มันเกิดการยุบตัวนะครับ อันนี้คือแผ่นหมึกนะครับ ยุบตัวเอาไปทำอะไรครับ ยุบตัวปั๊บโดนกระดาษนะครับ พอมันโดนกระดาษแล้วกระดาษก็จะกลายเป็นอะไรครับ กระดาษก็จะมีอะไร มีหมึกดำๆติดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะติดกระดาษแบบนี้นะครับ กระดาษนี้สามารถใส่ได้หลายแผ่นนะครับ เป็น Copy คือปริ้นทีเดียวได้หลายแผ่นเลยนะครับ เพราะมัน Copy กันมาเรื่อยนะครับ มัน Copy กันมา คือกระแทกทีเดียวนะครับ กระแทกทีเดียวติดได้หลายแผ่นนะครับ ติดได้หลายแผ่น เดี๋ยวไปดู กระบวนการทำงานทางทฤษฎีของมันก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาวาดกันใหม่นะครับ พอมันยื่นหัวเข็มไปกระแทกกับผ้าหมึกหมึกก็จะทำให้ เกิดจุดที่กระดาษนะครับ การพิมพ์แบบนี้จะมีเสียงดังอย่างที่ผมบอกมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ ความคมชัดข้อมูลขึ้นอยู่กับจำนวนจุดนะจำนวน dot นะครับจำนวนจุดที่มาประกอบกันเป็นจุดนะครับ ยิ่งมีจุดเยอะก็ยิ่งมีความละเอียด แต่ส่วนใหญ่แล้วเครื่องพิมพ์ประเภทนี้นะครับมันไม่ค่อยละเอียดหรอกนะครับ มันเหมาะกับงานเอกสารนะครับ ไม่มีใครเอา dot matrix มาพิมพ์รูปนะครับ มันเหมาะกับงานเอกสารมากกว่า นะครับ อย่างที่บอกความคมชัดข้อมูลขึ้นอยู่กับจำนวนจุดหรือจำนวนเข็มนะครับ ถ้าจำนวนจุดยิ่งมากข้อมูลที่พิมพ์ลงกระดาษก็จะยิ่งคมชัดมากขึ้น ความเร็วของเครื่อง dot matrix นะจะอยู่ระหว่าง 200 ถึง 300 ตัวอักษรนะ มันจะใช้เป็นตัวอักษร มีการวัดเป็นตัวนะ ไม่ได้วัดเป็นหน้าเหมือนกับเลเซอร์หรือ inkjet นะ อันนี้วัดเป็นตัวอักษร นี้ต่อวินาทีนะครับ ก็จะได้ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ มันจะได้เห็นไหม1 ถึง 3 หน้าต่อนาที คือช้ามากนะครับ ช้ามาก เครื่องพิมพ์ dot matrix นะครับ เหมาะสำหรับงานพิมพ์แบบฟอร์มที่ต้องการซ้อนแผ่นก๊อปปี้หลายๆชั้น เห็นไหม เครื่องพิมพ์ชนิดนี้ใช้กระดาษ แบบต่อเนื่องในการพิมพ์ ซึ่งกระดาษนี้จะมีรูข้างๆ อาจารย์ดูนะครับ เนี่ยมันจะมีรูข้างๆ เวลาใครไปกู้สหกรณ์นะครับ จะมีรูข้างๆอย่างนี้ <laughs> นี่แหละ dot matrix นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันใช้ หัวเข็มมันจะมีหลายๆเข็มใช่ไหม อันนี้มันจะมีหลายๆหลายๆหัวใช่ไหม เป็นแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิด สั่งให้มันพิมพ์เนี่ย หัวเข็มมันจะยื่นออกมายาวกว่าพวกนะครับ จะยื่นออกมายาวกว่าพวก นะครับ แล้วก็จะปั๊มลงบนกระดาษ ปั๊มลงบน เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนครับ มันจะปั๊มลงบนแผ่นหมึก นะครับ แผ่นหมึกนะครับ ก็จะมีกระดาษ อันนี้เป็นกระดาษ เดี๋ยววาดดีๆก่อน กระดาษสีฟ้าละกัน นะครับ กระดาษหลายๆ ก๊อปปี้นะ ก็จะพุ่งลงเลย นะครับ พอปริ้นแบบนี้นะ พอมันโดนกดปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะกดแผ่นหมึกใช่ไหม แผ่นหมึก โดนกดปุ๊บ มันก็จะมาทาบกระดาษนะ กระดาษนี้ก็จะยุบลงไปด้วยกันเลยนะครับ พอยุบด้วยกันปุ๊บ ทุกๆกระดาษทุกแผ่นเนี่ย ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะมีก๊อปปี้เดียวกันนะครับ ก็พิมพ์ทีเดียวได้หลายสำเนาว่างั้นเถอะนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อนะครับ เครื่องปริ้นแบบ thermal นะ thermal printer อันนี้เราจะพบเห็นกันตามห้างสรรพสินค้านะครับ หรือตามปั๊มน้ำมัน นะครับ เครื่องพิมพ์แบบ thermal เนี่ยเป็นเครื่องพิมพ์แบบส่วนใหญ่จะเป็นใบเสร็จ เห็นไหมตามห้างตามร้านสะดวกซื้อหน้าตู้ ATM เครื่องจ่ายบัตรคิว ครับหลักการทำงานของเครื่องพิมพ์นี้จะใช้ความร้อนจากหัวพิมพ์ ถ่ายเทไปยังกระดาษ thermal นะกระดาษนี่เป็นกระดาษพิเศษนะ ไม่ใช่ว่าเอากระดาษอะไรมาพิมพ์ก็ได้เป็นกระดาษพิเศษนะครับ กระดาษนี้จะมีสารเคมีในตัว ที่จะเกิดสีดำขึ้นเมื่อโดนความร้อน นะครับ ข้อพิมพ์ชนิดนี้คือ ทำงานได้เร็วมากเงียบเสียงเงียบราคาถูก แต่ว่าไอ้บิลเนี้ยนะถ้าเกิดเราไม่รีบถ่ายเอกสารไว้มันจะจาง นะครับ มันจะจางหายไปได้นะครับ หรือไอ้กระดาษที่มันออกมาเนี่ยสมมุติว่ามันไปโดนพวกเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับ หรือไปโดนความร้อนเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นสีดำหมดเลย อาจารย์เราเอาเจลแอลกอฮอล์ฉีดมันที่ลงกระดาษ thermal เนี่ยมันจะอะไรอะมันจะดำนะครับ มันจะมองไม่เห็นตัวหนังสือดังนั้นนะครับ ถ้าเกิด ตามปั๊มน้ำมันตามอะไรที่ปริ้นใบเสร็จมาให้เราแบบนี้ถ้าเราจะเอาใบเสร็จไปใช้เนี่ย เราต้องรีบถ่ายเอกสารไว้ก่อนนะครับถ่ายเอกสารเป็นเลเซอร์ไว้หรือเป็น inkjet ไว้ นะครับ เพราะว่าเอาไว้นานมันจะจางนะครับ เหมือนบิลเซเว่นน่ะนะคล้ายๆกัน นะครับ มันจะจางนะครับ โอ้เก็บสิทธิ์แลกซื้อไว้ซะเยอะเลย ปรากฏว่า <laughs> จางนะครับ มันจางง่ายนะครับไอ้เครื่องพิมพ์แบบ thermal นะครับ หลังจากที่เรารู้จักเครื่องพิมพ์แบบ thermal แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องพิมพ์แบบ 3 มิติหรือ 3D Printing นะครับ เครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับ ก็คือนวัตกรรมทางการพิมพ์ใหม่นะแบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ออกแบบมาที่แรกเนี่ยปกติเราจะพิมพ์รูปภาพใช่ไหมพิมพ์เป็นรูปภาพพิมพ์ลงเป็นอะไรที่มันแบนๆใช่ไหมไอ้ 3D เนี่ยนะจะพิมพ์ออกมาเป็นนูนเว้ย <laughs> นะครับอาจารย์มันสามารถพิมพ์ออกมาเป็นนูนๆได้นะ มีรูปลักษณ์สมจริงสามารถจับต้องได้นะ เป็นวัตถุที่เราสามารถจับต้องได้เลย นะครับ นะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง เช่น ถ้าออกแบบการ์ตูนไว้แล้วก็สั่งพิมพ์การ์ตูนออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ์ตูนที่เราต้องการเลยนะครับ ตามที่ออกแบบไว้เลยนะครับ ดีมากนะอย่างนี้นะครับ ดูดิดูการ์ตูนนะดูจากภาพนี้เห็นไหมครับ ดูจากภาพนี้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นคนนะมีมือมีอะไรต่างๆเนี่ยพิมพ์ออกมาด้วย 3D Printing ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ประยุกต์ใช้ 3D Printing ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้เลยนะ สามารถสร้างบ้านได้นะครับ สร้างบ้านได้เป็นหลังเลยนะ เพราะมันมีหลากหลายนะครับ มีทั้งพลาสติก มีทั้งเหล็ก ทั้งผงยิปซัม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันก่อนอื่นนะมาดูวิธีการสร้างชิ้นงานจากเครื่องพิมพ์ 3D นะครับ ก็หนึ่งสร้างบูปินขึ้นมานะครับของชิ้นงานที่ต้องการ หมายความว่าเวลาเราจะออกแบบอะไรเนี่ยเราออกแบบผ่านซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ พอได้ออกแบบผ่านซอฟต์แวร์นะแล้วก็เราก็สั่งพิมพ์นะครับ ก็คืออันหนึ่งเนี่ยสร้างบูปินนะครับผ่านซอฟต์แวร์สำหรับออกแบบ นะครับ 2นะครับพอออกแบบเสร็จปุ๊บก็สั่งพิมพ์นะครับมีแค่2ขั้นตอน ดูนะครับการแบ่งประเภทของเครื่องพิมพ์3มิตินะครับ เครื่องพิมพ์3มิติเนี่ยจะมีหลักการทำงานคล้ายๆกันคือ1นะครับคือเราต้องสร้างแบบ2เราสั่งปริ้นมีแค่นี้เองนะครับแต่ต้องออกแบบให้ดีนะครับต้องออกแบบผ่านโปรแกรมให้ดี ออกแบบถ้าออกแบบดีนะครับก็ชิ้นส่วนต่างๆก็จะประกอบเข้ากันได้เนาะ ระบบของเครื่องพิมพ์นะครับการแบ่งประเภทของเครื่องพิมพ์3มิตินะครับก็จะมีหลายประเภทนะมี 4-5 ประเภทด้วยกันนะตั้งแต่ปริ้นพลาสติกปริ้นยิปซัมปริ้นเหล็กนะมีหลายอย่างอันแรกนะเป็นการปริ้นพลาสติกนะระบบฉีดเส้นพลาสติกหรือ FDM นะครับ FDM คือ Fused Deposit Modeling นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ที่ นิยมใช้กันมากที่สุดเลยนะครับนิยมใช้กันมากเนื่องจาก เป็นที่นิยมจากตลาดพวก figure ตลาดพวกตัวการ์ตูนนะครับ ก็คือมันถูกที่สุดอะน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับเป็นการฉีดเส้นพลาสติกเนี่ยนะครับ มันจะหลอมเส้นพลาสติกให้กลายเป็นของเหลว นะครับมันจะเป็นแท่งพลาสติกนึกภาพปืนกาวออกไหมนะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ พอมันเป็นของเหลวปุ๊บนะครับ ไอตัว 3D เนี่ยมันจะฉีดนะ มันจะฉีดเป็นอะไรอะเป็นหัวฉีดนะออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับทีนี้นะครับพอฉีดออกมานะมันก็ จะปรากฏขึ้นแบบนี้นะจะปรากฏรูปขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหมมีลักษณะคล้ายปืนกาวเห็นไหมเราจะหลอมเส้นพลาสติกให้เป็นของเหลวแล้วฉีดออกมาเป็นเส้นด้วยหัวฉีด nozzle นะครับที่มีลักษณะคล้ายกับปืนกาวโดยเครื่องพิมพ์ FDM จะวาดเส้นพลาสติกที่ฉีดออกมา เริ่มจากแกนระนาบเป็นชั้นไปเรื่อยๆแกนระนาบคืออะไรแกนระนาบก็คือแนวนอนเนี่ยนะครับ เนี่ยจะพิมพ์เป็นชั้นไปเรื่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนกลายเป็นตัวการ์ตูนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังทีแรก นะครับระบบถาดเรซินนะต่อไปนะระบบถาดเรซินก็ จะเป็นการพิมพ์3มิติที่จะฉายแสงไปที่ถาดเรซินความไวแสงหรือโฟโต้เรซินหรือโฟโต้โพลิเมอร์เมื่อเรซินถูกแสงนะ เรซินเวลาถูกแสงก็จะแข็งตัว โดยเฉพาะจุดที่โดนแสงเท่านั้นนะครับ จึงใช้หลักการนี้นะครับในการสร้างรูปร่าง3มิติขึ้นมานะครับจะแข็งตัวเฉพาะ จุดที่โดนแสง นะครับการพิมพ์ระบบถาดนะส่วนใหญ่เป็นการสร้างชิ้นงานขนาดเล็กนะครับเราต้องการความละเอียดสูงเช่นจิวเวลรี่หรือพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับชิ้นส่วนขนาดเล็กในอุตสาหกรรมน็อตมาอะไรต่างๆและโมเดล figure นะครับอันนี้คือ ระบบถาดเรซินอันนี้ไม่มีภาพให้ดูนะครับ ต่อไปก็ระบบผงยิปซัมนะผงยิปซัมหรือ powder 3D printer นะครับ เป็นเครื่องพิมพ์3มิติเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีเป็นระบบผงยิปซัม นะครับ เราจะเรียกกันว่าเครื่องพิมพ์ระบบแป้งนะ powder 3D นะแป้งนะครับ โดยใช้ผงยิปซัมหรือผงพลาสติกเป็นตัวขึ้นชิ้นงาน เครื่องพิมพ์นะครับจะทำงาน นะครับ โดยพิมพ์ลงไปบนผงยิปซัมและใส่สีเข้าไปด้วยในขณะที่พิมพ์นะครับ ซึ่งจะฉีด binder ลงผสานให้เข้ากันเป็นรูปร่าง จุดเด่นของเครื่องพิมพ์นี้คือให้สีสมจริง เหมาะกับงานศิลปะ นะครับ หรือเหมาะกับชิ้นงานที่ ต้องการที่ให้เห็นแบบสีสันสมจริงนะครับ เป็นตัวการ์ตูนอะไรเดีย คล้ายๆกับบูนบัสเตอร์ใช่ไหม ที่เราเคยเล่นตอนเป็นเด็กๆนะครับ ที่เอามานั่งระบายสีกันนะครับ คล้ายๆแบบนั้นนะครับ เป็นผงแป้งอย่างนี้แหละ นะครับ ก็หลักการคล้ายๆพลาสติกกันแหละ นะครับ หลักการคล้ายๆกัน ต่อไประบบ ผงพลาสติก ผงโลหะและก็เซรามิกหลอมนะครับเป็นนี้เป็นหลอมนะครับ เครื่องพิมพ์แบบ SLS นะ Selective Laser Sintering มีหลักการทำงานคล้ายๆกับระบบ SLA นะครับ ต่างกันที่วิธีทำให้เรซินแข็งตัวโดยการฉายเลเซอร์ นะครับ โดยระบบ SLS นั้นจะยิงเลเซอร์ไป บนผงวัสดุ เช่นผงทองเหลืองนะครับ ผงเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทำให้วัตถุนั้นหลอมละลายเป็นเนื้อเดียวกัน และทับซ้อนกันต่อไปเป็นชั้นๆนะครับอันนี้เป็นการหลอม แบบใช้เลเซอร์นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาสรุปนะครับ สรุปว่าเครื่องพิมพ์3มิตินั้นก็จะประกอบไปด้วยระบบฉีดเส้นพลาสติกนะครับ หรือ FDM หรือ FFF นะครับ ต่อไประบบถาดเรซิน นะครับ ระบบผงยิปซัม แล้วก็ระบบหลอมผงพลาสติก หรือผงโลหะ หรือเซรามิก นะครับ ก็จะมีการฉีดนะ มีแบบฉีดใช่ไหม มีแบบฉีด มีแบบใช้อะไรนะครับ ใช้แสง ฉายไปที่เรซินความไวแสงให้มันแข็ง นะครับ มีการใช้แบบผง นะครับ ใช้ผง และสุดท้ายแล้วก็จะมีการใช้ เรื่องของเลเซอร์นะครับ มี 4 อย่างเนาะ